วันนี้เด็กๆโฮมสกูลวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มลงมือทำน้ำมันไบโอดีเซลจากเมล็ดดอกทานตะวัน โดยมีฟลุกที่สนใจศึกษาเรื่องนี้จนเชี่ยวชาญ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้อย่างตั้งใจ เป็นฟลุกคนใหม่ที่แตกต่างจากเมื่อก่อน
เมื่อก่อนค่อนข้างเกเรถ้าไม่ทำการบ้านก็เที่ยวครับ
เหมือนเด็กหลายคนที่เหลวไหลเมื่อไปเรียนไกลบ้าน ล้มเหลวจากการเรียนในระบบ ซ้ำเติมทุกข์ของพ่อแม่ที่แบกภาระหนักบนบ่า
จบม.6 เป็นหนี้ 20,000 จบปริญญาตรีเป็นหนี้ 400,000 สุดท้ายก็ไปไม่รอด นี่คือรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดไม่แพ้อบายมุขเลย
พระจึงลุกขึ้นมาจัดการศึกษาแบบพอเพียง เป็นทางเลือกให้กับชุมชน ให้ลูกหลานได้เรียนรู้จากฐานชีวิตและความเป็นจริงของครอบครัวชุมชน ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง คิดได้ทำเป็น หลังจากไปเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์กลับมา การ์ตูนตั้งใจจะทำนาข้าวอินทรีย์ จึงขอยืมรถไถที่บ้านมาปรับพื้นที่ทำแปลงนาด้วยตนเอง โดยมีพ่อมาช่วยสอน
ค่ะลองมาทดลองดูจุดเด็ดของเขาคือปลูกข้าว1ไร่ได้100ถังเนี่ยค่ะถ้าได้จริงแล้วก็เอาไปให้พ่อแม่เราใช้เปลี่ยนจากสารเคมีไปอินทรีย์เนี่ยค่ะ
ในห้องเรียนของจริงที่มีอยู่หลากหลาย เด็กๆถูกท้าทายให้ฝึกคิด วางแผนเพื่อตอบโจทย์ในชีวิตจริงของตนเองและครอบครัว ลงมือทำและแก้ปัญหา โดยมีเพื่อนและครูร่วมเรียนรู้เคียงบ่าเคียงไหล่ ทำไปด้วยกัน เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้อย่างมีความสุข อบอุ่น ท่ามกลางมิตรภาพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน การทำหน้าที่ลูกที่ดีผ่านกิจวัตรประจำวันทั้งช่วยงานบ้าน ปรนนิบัติพ่อแม่ดูแลปู่ย่าตายาย คือสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ดีใจมากเลยค่ะภูมิใจมากที่เขาเป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบ
ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าก็มีความสุขอะเจ้า
มีความสุขครับ เราสามารถเลือกได้ครับ
เป็นการจัดการศึกษาที่ทำให้เด็กๆไม่ละทิ้งครอบครัวชุมชน รักและผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของถิ่นฐานบ้านเกิด ได้สัมผัสคุณค่าภายในตน ค้นพบความรักความฝันจากการลงมือทำ ในภาวะที่ปราศจากความเครียดเค้นบีบคั้น เมล็ดพันธุ์แห่งความดี ความงาม และศักยภาพภายใน จึงค่อยๆเติบใหญ่ งอกงาม
สามารถที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเราได้เงี้ยค่ะถ้าเราร่วมกันทำเงี้ยค่ะ
ต่อไปเนี่ยเขาจะสามารถพึ่งตัวเองได้ ต่อไปเขาจะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนสังคมได้ ประเทศชาติได้
อดีตแก้ไขไม่ได้ครับ แม้เสี้ยววินาทีก็เราก็แก้ไขไม่ได้ แต่เราจะทำปัจจุบันและอนาคตให้ดีที่สุดครับ